อ่ะหยอกหยอกไก่
น่ารักจังเลยน่ารักจัง
ไอ้หยอกเออหยอกลูกอืม
น่ารักจังเลย
เออให้มันตีนะ
อ่ะ
เออหยอกหยอก
ตอนนี้เขาใจดีเขาอารมณ์ดีเวลารับตามมือปลัมปัมปุ่มเอาปุ่มปุ่มปิงอะไรกิ้งจุ้งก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 ุ้ง ไป เก่ง เก่ง พี่จนคือหูแต่พะนะเต้นดองใส่เฮาโหลด พี่จนอย่าเฮ็ดจังซี่ลูก คำมาหาแม่แล้วปิดสิเก่งมันเห็นเกิบอันนี้แม่ได้แม่คิดว่า
ไหนลองขยับสิ
บ่ละ สิ
มันไม่ตีหรอก
บ่ บางหันมันเดียวบ่เห็นเกิบได้เก่งมันมาหักอยู่ดิ
เออ
มันเพราะมันเห็นเกิบมันเต้นอยู่
ทำไมมันฟูขนาดนั้นล่ะ
มันจะเตะแม่น่ะ เก่ง พี่จนไปกินข้าวไปลูกไป
ค่อยๆจับมันดีค่อยๆลูบมัน เออนั่นได้อยู่
พี่จน
อืม
มันเห็นเกิบมันแหละเก่งเพราะมันไม่ชอบเกิบสีส้มไง
อืม
เห็นมั้ยน่ะถ้าเขาอยู่สิมันก็บ่เป็นอย่างเดี
อืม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 
เวลามันเบิ่งเกิบนะมันจะพึ่งคอสิเลย
<laughs>
นั่นน่ะ
มันบ่มักเกิบสีนี่
เออสีส้มเนี่ยมันมักเป็นน่ะฮะน่ะเบิ่งมันเดี๋ยวเบิ่งติเกิบไปกินฮะน่ะกันน่ะ
แม่ กลัวมันตอดอ่ะ
พี่จน พี่จน
อุ้ยนั่น
ได้เป็นแท็กซี่แม่จะไปเอาข้าวไม่กิน
แม่มันตีแม่น่ะ
พี่จน พี่จนค่ะ
โจยัน
พี่จนนี่ ผมบอกน้ำดอก ระวังมันยากอ่ะ
แม่หนีเลย
พี่จน ว่าแม่ตัวหา แม่จะไปเอาข้าวไม่กินนะ
เออเออเอาข้าวมาให้กิน
มันเห็นเกิด เธอไปอะไรหนู ตำมั่ว